ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่พ่อใหญ่สวัสดีพ่อใหญ่เพ่งพ่อใหญ่เพ่งสวัสดีนะ
ครับสวัสดีครับ
มาอย่างมือนี่
มาชอบเขานะ
ใส่ล่ะใส่อธิบายด้วยมือนี่คือเป็นตะมวนแท้
โอ้ยเขาแล้วถ้ารถเขาหน่อยเขาใหญ่รถเขาหน่อยถือแล้วรถเขาใหญ่ยังบ่ถือ
เนี่ยเขาหน่อยติดแล้วนี่ติดแล้วแต่ว่าเขาใหญ่อยู่ข้างๆนี่บ่กล้ามันกำลังสู้กันอยู่ ว่าเสียยางมาเอานกเขาหน่อยลงนกเขาใหญ่ผัดบินเข้าต้นพอดีรวมต้น เนี่ยครับกำลังสู้กันอยู่
ใช่อยู่
ป้าดเถอะ เบิ่งเนี่ยไปเอาเขาหน่อยลงกันปะ ย่างไปเอาเขาหน่อยลงไอ้เราสิได้หนีจากนี่ปะ
เขาใหญ่
เนี่ย
ผมไม่เคยจะดู
พอเอาลงมาผิดนะ เนี่ย พ่อใหญ่เพ่งกำลังสิไปเอาบักบางบอนครับบักบางบอนมื้อนี้ตลาดแตกบ่ได้มา เอาบักบางบอนก็นกเขาใหญ่มากครับ นกเขาใหญ่หลายหลายอยู่ คันแบบนี้หลายแท้ <coughs> บ่อยากย่างเข้าไปกวนครับเพราะว่ามันกำลังเข้ากันอยู่ เดี๋ยวเนี่ยอยู่ต้นเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวให้พอเราไปเอา นี่ครับเอาลงแล้วเอาลงแล้วอันนี้บักบางบอนครับแต้มแรกครับบ่ถึง15 นาทีครับได้เลย นี่ครับ โอ้นกหลายนกหลาย ได้การได้การ ได้การมาอีกแล้วครับนี่ครับมาแล้วมาอีกแล้วมาห่วมต้นนี่แล้วนี่ตัวที่สองครับ โอ้บักเสียงน้อยนี่คักพอบักเสียงน้อยนี่คัก บักเข้ามาที่หลังนี่ไหมพอ เข้ามาใหม่อีกตัวหนึ่งดิเมื่อกี้
ผมว่าเดี๋ยวเขาใหญ่ตัวนี้กัน
เนี่ยเอาเขาใหญ่มาใส่นี่เลยเนี่ย
ไหน ได้ตัวนี้
ใส่ต้นใดก็ได้เอามาเลยปะ เนี่ยครับเบิ้งกันเบิ้งกันเอาถ่ายรูปซะก่อนพอ งามบ่ เนี่ยครับได้ละบักบางบอน แต้มแรกครับแต้มแรกของบางบอน นี่ครับโอ้งามอยู่ตัวนี้ไหม นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันไหมเนาะครับเนาะเพราะว่าสิฟ้าเอาเขาใหญ่มาขึ้นซะก่อนครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ